วันนี้เรานั่งท้ายกลับบ้านนะคะ โอ้โหสั่งตึ๊ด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  เออ ฝั่งนู้นภูเขา มองเห็นขาว ว่าไงครับ อันนี้ก็คือ พระเอกของเรานั่นเองค่ะผม อ๋ออาเอกอยู่ในป่าสิลูก
บัว
เอ้า ตุ๊กแกอยู่ในป่า
บัว
พูดค่ะ วันนี้ดูครึ้มๆนะคะท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกเลย ดูเหมือนฝนจะตกเลย นกเหรอครับลูก เอ้า นี่ยังป่า ต้นยาง
บัว
บ้าน
บัว
ภูเขา
บัว
เอ้าคืออย่างล่ะครับ มันมืดใช่ไหม ฮะ
บัว
เอ้า อันนี้อะไร ฮะ อันนี้อะไร อันนี้เขาเอิ้นว่าไง วัด ครับผม ครับ เสาโทรศัพท์ครับผม มีไก่ด้วยครับ ตังเห็นไหมครับ ตังเห็นไก่ไหมครับ ไก่ <laughs> ไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ๊ยหมากวักดิ เขามีแต่นางกวักอันนี้หมากวักดิเหรอฮะ กวักกริกกริก กวักโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกอดหมาหมาหนาวดิเหรอ ฮะหมาหนาวดิครับ กอดหมากริกกริก อย่าล้มอย่าล้ม โอ้ ชอบ ว่าจั่งใด ฮะ อ๋อ เบิ่งไฟแดงแม่นบ่